เช้าวันนี้ญาติและครอบครัวทยอยเดินทางมาไว้อาลัยต่อการจากไปของนักเรียนและคุณครูทั้ง ยี่สิบสาม คนจากเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาภายในอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีนะคะหลังเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะขณะที่บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะหลายคนยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุตรหลานอันเป็นที่รักภายในงานก็มีการจัดเรียงดอกไม้สีขาวไว้อย่างสวยงามเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้พูดคุยกับคุณครูภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลลานสักซึ่งเคยดูแลผู้เสียชีวิตบางส่วนนะคะบอกว่ากำหนดการวันนี้จะมีผู้ปกครองเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตตลอดทั้งวันส่วนช่วงเย็นประธานองคมนตรีจะเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์หน้าหีบศพผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะก็จะมีพิธีสวดอภิธรรมศพเป็นคืนแรกพร้อมฝากเรียกร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าอยากให้ยกเลิกระบบติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี กับรถโดยสารทุกประเภทเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนและมีการสูญเสียมาแล้วจึงอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ
ความปลอดภัยของรถเนี่ย เราอยากให้ยกเลิกการติดตั้งแก๊ส สำหรับรถโดยสารเอ่ยหรือแม้รถแม้กระทั่งรถตู้ โดยสารไม่ประจำทางหรือว่า รถบัสรถทัวร์อะไรพวกเนี้ย เพราะว่า เด็กอะ ก็จะมีกระแสเนาะที่ว่าจะให้ยกเลิกการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาถามว่าเราก็เป็นครูคนหนึ่ง เนี่ยเด็กๆที่ที่ที่เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดก็คือเราเป็นคนดูเราก็ดูแลมา บางคนเขาไม่มีโอกาสนะที่จะได้ไป ไปดูอะไรที่แบบแปลกหูแปลกตาม ครอบครัวไม่เอื้ออำนวยหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
สำหรับการจัดงานประกอบพิธีทางศาสนาในวันนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานียังย้ำค่ะว่าพิธีการทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือของทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิและก็ญาติผู้ปกครองของนักเรียนและคุณครูที่เสียชีวิตนะคะร่วมกันจัดงานแสดงความไว้อาลัยเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงและสมบูรณ์มากที่สุด สำหรับการจัดพิธีทางศาสนาก็จะมีมีขึ้นจำนวนห้าวันนะคะและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่แปดตุลาคมนี้ด้วยค่ะ